ในวันที่ตลาดเงียบเหงา หุ้นเหล่านี้กลับให้ผลตอบแทนที่น่าเหลือเชื่อ และนี่คือ 10 หุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูง นับตั้งแต่วันที่ตลาดเงียบเหงา 1. NBIS Nebius Group NV ธุรกิจให้บริการ Data Center และโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์สำหรับ AI โอกาสโต AI เติบโตแรง ตลาดโครงสร้างพื้นฐาน AI ยังขาดแคลนมาก มีโอกาสโตสูงมาก ราคาเป้าหมาย Goldman Sachs ตั้งเป้าประมาณ 68 ดอลลาร์ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 51 ดอลลาร์ บวกมา 9% ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 2. SMR NuScale Power ธุรกิจพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์โมดูลาร์ขนาดเล็ก โอกาสโต พลังงานสะอาดนิวเคลียร์เป็นเทรนด์โลกที่มาแรง รัฐบาลสนับสนุนเยอะ ราคาเป้าหมาย นักวิเคราะห์บางเจ้าให้เป้าอยู่ที่ 45-50 ดอลลาร์ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 42 ดอลลาร์ บวกมา 16% ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 3. OKLO Oklo ธุรกิจพัฒนารีแอคเตอร์นิวเคลียร์ขนาดเล็กเพื่อพลังงานสะอาด โอกาสโต แนวหน้าเทคโนโลยีพลังงานนิวเคลียร์ กำลังได้รับความสนใจมากในตลาดพลังงานสะอาด ราคาเป้าหมายยังไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่มีศักยภาพเติบโตสูง ถ้าเทคโนโลยีสำเร็จและได้รับการอนุมัติจะเติบโตแรงมาก ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 62 ดอลลาร์ บวกมา 11% ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 4. TMC The Metal Company ธุรกิจขุดแร่สำหรับแบตเตอรี่ EV และอุตสาหกรรมสะอาด โอกาสโต แร่อุตสาหกรรม EV มีความต้องการสูงมาก เป็นวัสดุหลักที่ตลาดยังขาดแคลน ราคาเป้าหมายประมาณ 7.5-8.0 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 7.2 ดอลลาร์ บวกมา 9% ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 5. RKLB Rocket Lab ธุรกิจส่งดาวเทียมด้วยจรวดขนาดเล็ก สร้างจรวดและโรงงานในสหรัฐ โอกาสโต ตลาดดาวเทียมขนาดเล็ก และเปิดใช้งานอวกาศเพิ่มขึ้น แต่มีการแข่งขันที่สูงมาก ราคาเป้าหมายประมาณ 50 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 43 ดอลลาร์ บวกมา 12% ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 6. PBI Pitney Bowes ธุรกิจโลจิสติกส์และโซลูชันอีคอมเมิร์ซหลังยุคไปรษณีย์แบบดั้งเดิม โอกาสโต ตลาดอีคอมเมิร์ซโตต่อเนื่อง แต่เป็นธุรกิจเปลี่ยนผ่าน มีความเสี่ยงจากคู่แข่งดิจิตอล ราคาเป้าหมาย 13-14 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 12 ดอลลาร์ บวกมา 7% ในรอบ 5 วัน 7. CRCL Circle Energy ธุรกิจพลังงานสะอาด และโซลูชันพลังงานหมุนเวียน โอกาสโต เทรนด์พลังงานสะอาดโลกกำลังเร่ง ตัวนี้ถือว่ายังโตได้อีกมาก ราคาเป้าหมาย 210-220 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 204 ดอลลาร์ บวก 9%ในวันนี้ และบวก 3%ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 8. QS QuantumScape ธุรกิจแบตเตอรี่โซลิดสเตทสำหรับ EV โอกาสโต หากผลิตเชิงพาณิชย์ได้จริง จะเป็น game changer ของตลาด EV ราคาเป้าหมาย 12-15 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 10 ดอลลาร์ บวกมา 30%ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 9. QUBT Quantum Computing ธุรกิจซอฟต์แวร์และระบบคอมพิวเตอร์ควอนตัม บวก AI โอกาสโต ตลาดควอนตัมยังเล็ก แต่โตเร็วในอนาคต ราคาเป้าหมาย 20-22 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 18 ดอลลาร์สหรัฐ บวก 8%ในวันนี้ และติดลบ 5%ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา 10. HIMS Him and Her ธุรกิจขายผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์ เน้นดูแลผม นอน เซ็ก โอกาสโต ตลาดสุขภาพออนไลน์โตเร็ว แต่แข่งขันกันหนัก ต้องขยายฐานลูกค้าให้ได้ ราคาเป้าหมาย 55-60 ดอลลาร์ ราคาปัจจุบัน 52 ดอลลาร์ บวก 5%ในรอบ 5 วันที่ผ่านมา นี่ก็คือ 10 หุ้นราคาพุ่งแรงในตลาดที่เงียบเหงารอบ 5 วันที่ผ่านมา หุ้นบางตัวก่อนจะลงทุนต้องพิจารณาให้ดี แม้ธุรกิจจะรับเทรนด์ในอนาคต แต่ราคาก็มีการขึ้นลงแรง ไม่เหมาะกับคนที่ตกใจกับตลาด ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ